ตัวแทนพรรคการเมืองของไทยใหญ่ กองกำลังทหาร ผู้แทนราษฎรจาก 42 เมืองของรัฐฉาน และองค์กรภาคประชาชนของไทยใหญ่ มารวมตัวกลางกรุงย่างกุ้ง เพื่อร่วมประชุมครั้งสำคัญในการผลักดันข้อเสนอ การสร้างความสมานฉันท์สู่สันติภาพในรัฐฉาน สหภาพพม่า กว่า 1 ปีของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในพม่า ที่เริ่มเจรจาสันติภาพ ในมุมของชาวไทยใหญ่ ต้องการให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริง จึงตระเวนเก็บข้อมูลมาแลกเปลี่ยนถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมไทยใหญ่ จากความขัดแย้งทางการเมืองกว่า 50 ปี รวมถึงแนวทางการเจรจาหยุดยิงและกระบวนการสันติภาพที่แท้จริง
ปัญหาที่เร่งด่วนมากในการที่จะต้องอยากที่จะต้องสร้างสันติภาพจริงๆ เพราะตอนนี้ถึงแม้จะมีการทำสัญญาหยุดยิงแล้วในรัฐฉานกับหลายกลุ่มในรัฐฉาน แต่ว่ายังมีการสู้รบกันอยู่ ซึ่งทหารพม่าเนี่ยก็ยังมีอำนาจในรัฐฉานอยู่ เพราะฉะนั้นการที่ประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ลำบากมาก แม้แต่สสหรือว่าพรรคการเมืองก็ยังมีหลายอย่างที่เขายังต้องขออนุญาตจากทหารพม่าในพื้นที่ ต้องมีการเปลี่ยนแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2008 ซึ่งเป็นอุปสรรคใหญ่ที่จะแก้ไขปัญหาในพม่า
เครือข่ายปฏิบัติงานผู้หญิงไทยใหญ่ยังตระเวนไปพบชาวบ้านใน 11 เมืองทั่วรัฐฉาน พบว่าชาวบ้านยังคงไม่พอใจที่ระหว่างกระบวนการสันติภาพ ยังมีการสู้รบ การยึดที่ดิน และการหลั่งไหลเข้ามาของทุนในแผ่นดินรัฐฉานอย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่มีการทำสัญญาหยุดยิงในรัฐฉานก็เห็นได้ชัดว่ามีการลงทุนแล้วก็มีความสนใจในการลงทุนจากนานาชาติมากมายนะคะ ซึ่งจะเน้นเรื่องทรัพยากรธรรมชาติในรัฐฉานเป็นหลัก ซึ่งประชาชนส่วนมากเนี่ยต้องสูญเสียที่ทำกิน แล้วก็ที่ดินนะคะ แล้วก็ต้องอพยพหนีภัยเข้ามาในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นประเทศไทยค่ะ แล้วทำให้ที่ชาวบ้านกังวลมากก็คือในเรื่องของการสูญหายของทรัพยากรธรรมชาติ สูญหายของภาษาและวัฒนธรรมของคนไทยใหญ่นะคะในรัฐฉาน
การผลักดันข้อเสนอในการประชุมครั้งนี้ เครือข่ายชาวไทยใหญ่เชื่อว่าจะก่อให้เกิดการทำงานอย่างมีเป้าหมาย ให้กระบวนการสันติภาพเป็นการมุ่งไปสู่การเจรจาทางการเมือง และการแก้ปัญหาประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆ สร้างความเป็นสหภาพให้เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่แค่เพียงการทำสัญญาหยุดยิง นักข่าวพลเมืองเครือข่ายปฏิบัติงานผู้หญิงไทยใหญ่รายงาน